เอจุมาสวัสดีค่ะ น้ำหนึ่งเองค่ะทุกคนวันนี้ เสียงดังมาก วันนี้นะคะทุกคนเขาจะมาทำเยลลี่แตงโม ได้ยินไหมคะ ต้องตะโกนแข่งกับเสียงรถหน่อยนะ ตอนนี้นะคะ เยลลี่แตงโมเนี่ยกำลังดังมากๆเลย แต่วันนี้นะคะ เราจะมาทำเยลลี่แตงโมยักษ์ค่ะ มาดูกันว่าจะทำยังไงบ้าง แล้ววันนี้ทำไมรถมันวุ่นวายกันไปหมด อะไรไม่รู้ทุกคน ไปแล้ว อปกของเรานะคะ ก็มีนมเจลาติน ผงเจลลี่ ช็อกโกแลต ไซรัปสีผสมอาหารสีดำค่ะ ไม่ยากแต่ก็ไม่ง่าย เพราะว่ามันเป็นหลายชั้นมากแตงโมมีหลายชั้นมากนะคะ เราจะมาทำลายแตงโมก่อนค่ะอย่างแรก ก็ใส่ผงเจลาตินลงไปเลยโชะ โชะนี่ ต่อมานะคะ เราทำให้มันเป็นลายของแตงโมลายของแตงโมมันเป็นสีดำเราก็จะใช้ช็อกโกแลตไซรัปเนี่ยใส่ลงไปเลย ใส่เยอะๆทุกคน มันจะค่อนข้าง เหมือนสีน้ำตาลมากกว่าเนาะ
เหมือนกาแฟเลยพี่
น่าดิ ใส่เพิ่มต่อมานะคะ เราจะเอาน้ำทั้งหมดเนี่ยเทลงไปในถาดค่ะ ก้อนอะไรวะน่าเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเราจะเอาเนี้ยไปแช่ตู้เย็นค่ะ
ห้ามหายใจนะพี่
จริง หายใจไม่ได้เลย เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ทุกคนตอนนี้นะคะ เยลลี่ของเราเนี่ยก็เซ็ตตัวเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะใช้อันเนี้ยมาหั่นให้มันกลายเป็นเส้นของแตงโมค่ะ เส้นของแตงโม ต่อมานะคะ ทุกคนเราจะใช้ไม้จิ้มฟันอันเนี้ยแงะเยลลี่ออกมา ถ้าเยลลี่มันเซ็ตตัวดีอ่ะมันจะแงะได้ค่ะเฮ้ย ได้ว่ะทุกคนจิ๊บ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  ทุกคน เราจะต้องใจเย็นกว่านี้ค่ะ เดี๋ยวมาลองทำกันใหม่อีกรอบ ได้แล้วทุกคนลายของแตงโม ทุกคนถ้าให้ดีนะคะ ให้ทาน้ำมันก่อนที่จะเทอันนี้ลงไป
เออ
มันจะได้หลุดง่าย
ทำไมแกไม่ทา
ทำไมครีเอทีฟไม่บอก ไม่เสียงน้ำน่าสงสารจังเลย ต่อมานะคะทุกคนเราจะเอาเส้นเนี่ยมาใส่ในชามที่เราจะทำเป็นตัวของแตงโมค่ะซึ่งเป็นชามกลมนะคะแล้วก็ใหญ่
แตงโมเป็นแบบไหน
แตงโมเป็นครึ่งแตงโม
จะทำแตงโมแบบไหน
แตงโมแตงโมแตงโม
แค่นี้เหรอ
อะไร
ดู เด็กไหม จัดมา
แตงโมแตงโมแตงโม น้องเอาความกล้ามาจากไหน ต่อมานะคะทุกคนเราจะเอาเส้นนี้ไปใส่ในชามค่ะจืดทุกคนมันค่อนข้างหนึบมากเลยนะคะเราสามารถจัดได้เลยว่าจะให้มันไปอยู่ตรงไหนบ้างเห็นไหมหนึบจริง
ถ้าหนึ่งจริงมันต้องไม่หล่น ก็เล่นใหญ่ไปนะเนี่ย
เล่นอะไรเราจริงจังแกไม่ใช่คนทำแกไม่เข้าใจหรอกต่อมานะคะคือเราจะมาทำสีเขียวของเปลือกแตงโมครับเริ่มแรกนะคะเราก็ใส่เจลาตินลงไปเลยชึบต่อมานะคะทุกคนด้วยความที่มันเป็นสีเขียวแล้วเป็นแอปเปิลนะคะ ทำอะไร ทานยา ว้าย อย่ามายุ่งนิสัยไม่ดีเลยเหรอ
ไม่รู้สึกชอบ
ทำไม
มันดูหัวทุยดี เริ่มล้าแล้วนะเราอะรวยแล้วอย่างเนี้ยเริ่มรวย
ก็รวยตามแกมาไงแฟนรวยเขาก็รวยตาม ถึง
หัวร้อนกูเหรอ
ต่อมานะคะทุกคนเราจะใส่ตัวที่เป็นรสชาติลงไปนะคะอันนี้จะเป็นรสแอปเปิลนะคะซึ่งจริงๆต่างประเทศเขามีรสแตงโมแต่เราไม่มี จึ๊ก กลิ่นแอปเปิลเลย
ไม่กินเก็บตดไปแก
ไม่ได้ตด นั่งนิ่งไว้ไม่ต้องพยายามเล่นมุกทุกมุกแกไม่ได้อ่านคอมเมนต์หรอมีคนเขียนเต็มเลย
ว่า
ว่าแกไม่จำเป็นต้องเล่นทุกมุกเขารำคาญ ตอนนี้นะคะเรารอตัวน้ำของเราเนี่ยให้เย็นสักพักหนึ่งก่อนที่มันจะกลายเป็นเยลลี่เราจะมาเทใส่ในนี้ค่ะมันจะได้หนึบๆทุกคนตอนนี้นะคะเขารู้สึกว่าสีมันไม่ได้อะสีมันอ่อนเกินไปเขาก็จะใส่สีผสมอาหารลงไปนิดนึง เอ้ยวิธีต่อไปมันก็จะล้ำๆหน่อยทุกคนเราจะต้องเอาน้ำแข็งนะคะใส่น้ำไว้แล้วเราก็เอาอันเนี้ย
เฮ้ย
อะไรพี่ ท้าเดี๋ยวแตก มีน้ำเข้าไปเลยอ่ะพังแน่เลยพี่ นี่มันไม่ควรเป็นอย่างนั้นน่ะแล้วมันจะติดหรือเปล่ามา ปั๊บเลย เฮ้ยใครใช้กระดาษนั้นต้องใช้กระดาษเช็ดห้องครัวนี่
จะเช็ด ถ้วยก่อนฉันโง่หรือไง
นั้นน่ะมันพังแล้ว
เด็กใหม่มานี่ จัดการ นี่คือหน้าที่เองต้องทำไม่ใช่ซับตู้ เขาเพิ่งพูดอยู่ว่ามันใช้ไม่ได้
ทำเองก็ได้
แน่ ก็เหน็บอยู่ ทำได้ทำเลย
ปึ๊บใส่ไปนิดนึงก่อนนะคะทุกคนแล้วเราก็ร่อนเลยค่ะ ร่อนอย่างนี้ครับ เนี่ยพอมันไม่ติดเห็นป่ะมันกลายเป็นงูเลยพี่
แกทำผิดวิธีแกล่อนให้หางไปทางนู้น
เขาไม่ทำอย่างไรก็ต้องทำใหม่
เนี่ยคนหลังจากที่ผมทำมาแล้วควัน
เขามันทำคนมันทำไม่ได้ แข็งปะวะ
เห็นไหมบอกแล้วมันไม่ใช่ความผิดฉันเนี่ยมันไม่อยู่ มันไม่ใช่ความผิดฉันของแกมันแปลงไงปล่อยน้ำเนี่ยมันโดนมันก็ลอยข้างใต้อยู่แล้วมันมีการกัดเซาะยังไงก็หลุดนี่ไงโทษฉันไง
เฮ้ยน้ำแข็งแล้วคน นี่ไง น้ำแข็งแล้วมันไม่กระดิกแล้วนะคะ
ทำไมไม่ไปแช่ช่องฟรีซล่ะ
เพราะว่าถ้าใส่ช่องฟิตนะคะมันจะไม่สามารถที่จะคนเป็นวงของตัวนี้ได้ค่ะคนต้องใจเย็นมากเลยในการวนแล้วให้มันเป็นเจลลี่นะคะเกาะจานทั้งหมด
ถ้าเกิดใครใจร้อนก็ออโตเคเจลลี่ได้790 บาทสั่งซื้อได้ Line @ออโตเคหรือ Instagram @ออโตเค _official ไม่ต้องรอนานฉีกดูดเคี้ยวกลืน เฮ้ยได้แล้ว
คนมันเริ่มแล้วดูดิ
ดูข้างหลังดูชามนี่ดูข้างหลังนี่เหมือนแตงโมแล้วนะ
จริงเหรอ
เออจริงๆฉันมีวิธีดีกว่านี้นะ
ทำไม
อยากดูวะ
ทำไง
เก็บไป
โอ๊ย
เอามา แกไม่ต้องมาคอยจุ่มน้ำแล้ว
หรอ เขาใจเย็นนะ
เป็นไง แข็งทันที
ไม่ไหว
เป็นไง
มันแข็งขึ้นเร็วมาก
เราใช้ทิชชู่ในการอมน้ำทุกคนเพราะทิชชู่มันเก็บซับน้ำแล้วก็น้ำแล้วเนี่ยก็จะเย็นอยู่นี่คือวิธีที่ดีที่สุด
ทุกคนตอนนี้นะคะชั้นสีเขียวของเราเนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะมันจะเหมือนเคลือบไว้ชั้นหนึ่งต่อมานะคะทุกคนเราจะมาทำชั้นสีขาวกันค่ะเริ่มแรกเนี่ยก็ใส่นมลงไปเลยเป็นนมอุ่นนะคะทุกคน น้ำตาลไอซิ่งนะคะทุกคน หนึ่ง
เขาบอกใส่ 6ไม่ใช่เหรอ
ตาม ใช่
ไม่ใส่ 5 ใส่อีก
ก็เขากลัวอ้วนทำไม เขาไม่ใส่แล้ว
แกเนี่ยวัวอีหนึ่งอ่ะมันชอบไปลดน้ำตาลทุกครั้งลดไปเรื่อยส่วนมันก็แบบอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่ก่อไง
ต่อมานะคะเราก็ใส่เจลาตินลงไปเลยโช เอาจริงเขายังไม่รู้เลยว่าแตงโมจริงๆมาจากประเทศอะไร
อียิปต์พี่
ฮะ
อียิปต์
จริงเหรอ
มันปลูกที่นั่นอยู่ที่ทะเลทรายคาลาฮารี เนี่ย
เฮ้ยแตงโมเกิดจากที่ทะเลทรายเหรอเพิ่งรู้
มันปลูกขึ้นมาพี่
จริงเหรอ
เขาปลูกที่นั่น
Search ก่อน
ยังไงล่ะต้องคนต้อง search เลยค่ะทุกคน
ทะเลซาฮาราอะไรเนี่ย
ถูกต้องค่ะ
ถูกเหรอ
ถูกเหรอ
ถูก
เป็นยังไง
ถูกค่ะกำเนิดถิ่นแรกอยู่ในทะเลทรายคาอาอะไรวะ
คาลาฮารี
อ่าใช่ค่ะ
เฮ้ยทุกคน
ทวีปแอฟริกา ชาวอียิปต์เป็นชาติแรกที่ปลูกแตงโม
เฮ้ยรู้
งั้นอย่างนี้แตงโมที่เกิดจากทะเลทรายจริงๆจะเป็นยังไงวะรสชาติอะ
เอาแล้ว
ถ้าคลิปนี้ถึง1 ล้านวิวเราจะไปทะเลทรายซาฮาราเพื่อไปทำหาแตงโม
จะไปคนเดียวเลย มันจะเคลือบตรงสีเขียวไปอีกชั้นนะคะกลายเป็นสีขาว
แต่แตงโมข้างในมันต้องสีแดงนี่
ใช่นั่นคืออีกชั้นหนึ่งชั้นนี้นะคะเราทำเพื่อทำให้สีเขียวอะเด่นเพราะว่าตอนนี้นะคะอีกชั้นของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่พอเราใส่สีขาวนะคะสีเขียวของเราเห็นชัดมากดูดิ
มันเหมือนเปลือกแตงโมนะ
จริงแตงโมจะต้องมีเนื้อเนื้อจะต้องเป็นสีแดงเราจะมาทำเนื้อกันค่ะและแน่นอนนะคะมันต้องมาพร้อมเม็ดเจลาติน ตามด้วยน้ำ ต่อมานะคะเม็ดแตงโมต้องเป็นสีดำก็ใส่สีผสมอาหารลงไปเลย
เยอะขนาดนี้เลยหรือ มันไม่เยอะไปหรอกวันนึง
ไม่รู้ต่อมานะคะเราจะมาทำส่วนของเนื้อค่ะตอนแรกนะคะก็ใส่น้ำลงไปเลย ปึ๊บแล้วก็ตามด้วยเจลาตินค่ะ
วันนี้เรากินเจลาตินกี่ซอง
ตามด้วยอันนี้นะคะทุกคนมันเป็นรสสตรอเบอรี่ค่ะเพิ่มรสชาติให้มันหน่อย เฮ้ยไม่ได้ทำไมสีเป็นงั้น
ทำไมสีเป็นสีม่วง
ทุกคนมันเป็นสีม่วงอะเราต้องใส่สีผสมอาหารเพิ่มนะคะไม่งั้นมันจะไม่เป็นสีแดงแบบแตงโม แดงแล้ว เราก็จะเทสีแดงลงไปเลยแล้วก็รอนะคะจนสีแดงเนี่ยเซ็ตตัว รอ
ฉันเอาจุ่มมือไว้อย่างเงี้ยหรอมันเย็นมากเลยนะ
ฉันเลยแค่แกถือไง
ฉันถือไม่ได้มือฉันเย็น
เนี่ยทุกคนเขาเคยมีประสบการณ์นะคะครั้งหนึ่งเขาอะตอนที่ไปเรียนอยู่ลอนดอนหิมะตกเว้ยทุกคนแล้วทีเนี้ยทัดอะมันใส่เสื้อยืดตัวเดียวไป
เสื้อยืดเป็นรูด้วย
แล้วเขาอะใส่แบบจัดเต็มเลยหนา
แบบรู
fur มาอลังการสักพักทัชชี่บอกหนาวเขาทำไงว่าทุกคนเขาถอดเสื้อของเขาเว้ย
แค่ถอดเสื้อออก
ถอดเสื้อหนาวอันหนาๆให้ทัชชี่แล้วเขาอะก็ใส่แค่เสื้อตัวบางๆเดินไปจนถึงบ้านไม่ได้ทัชชี่แบบไม่สนใจอะไรเขาเลย
โอ้สกูดูเลวเลยคือตอนนั้นคนผมไม่ได้บอกเลยนะมันอะทำตัวเป็นนางเอกเองถอดมาให้เลยแบบ อย่างนี้เลยแล้วชุดมันอะชุดแกไม่ได้บานด้วยชุดแกอะไรอะมันก็เป็นแบบชุดแขนยาวเป็นไหมพรมอยู่แล้วจริงๆผมไม่ได้เป็นคนขอนะครับคนผมแค่เดินแบบว่าเสื้อมันก็มีลมแบบเย็นเข้ามาในรูเสื้อใช่ปะก็แบบเย็นๆหัวนมนิดหน่อยอะมันอะห่วงไงไม่ให้คนอื่นมาเห็นหัวนมนี่มันแข็งมา
โอ๊ยไม่ใช่เหรอพูดอะไรจริงมั้งเนี่ยทุกคนเราจะมาทำเม็ดกันนะคะดูดสีดำมาก่อนหย่อนลงไปในสีแดงเบาๆ เนี่ยทำไมมันเป็นน้ำอะไงดีวะ
ก็อย่างนี้แหละแต่ต้องหยดน้อยๆไว้ให้มันลอยต้องเป่งอย่างเงี้ยแหละรอให้มันเย็น
อ๋อ ทำอย่างนี้หยดนิดเดียวค่ะ แล้วก็ลูดมันเบาๆให้มันเป็นแตงโม
นี่ทำไมเม็ดมันยาวขึ้น
นั่นน่ะดิทำไมมันเริ่มยาว เราก็รอน้องสีดำเซ็ตตัวนะคะเราก็จะเทอันเนี้ยอีกรอบหนึ่ง
เฮ้ยได้
เอ้ยได้ แล้วก็ไปรอเย็นนะคะแล้วมาใส่เม็ดเพิ่ม
นี่ทำไมเม็ดมันใหญ่ขึ้น
ทำไมมันใหญ่จัง ทุกคนตอนนี้นะคะแตงโมของเราเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่
โอ้นี่มันบักแตงโมอ่ะ
ดึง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  จึ๊ก เฮ้ยไม่ออกจึ๊ก
เฮ้ยได้ ใช้มีดแซะได้
ไม่ท้าใจเย็น เย็นอยู่ท้าทำไมมันอุ้ยท้าเททำไม่ได้เกใจร้อนอ่ะ
นี่แหละ
ได้แล้วเหรอ
พลิกด้าน
ตอนนี้เลยเหรอ
3 2
แป๊บนึงเอาอันนี้ความนี้ก่อนเพื่อความปลอดภัย
เฮ้ย
เฮ้ยขอโทษพี่
เฮ้ยได้
เฮ้ย มันดึงทุกคน มันดึงดูดิ
มันไม่หลุด
ไม่หลุดอ่ะ
มันไม่หลุด มา ความ
ทำไม่ได้แล้วอ่ะ
ได้แล้ว เฮ้ยได้แล้ว
ได้ทุกคน ดึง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 ใหญ่มาก นี่หนุกมาก
เฮ้ย
ดึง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  ตรงที่เราทำชั้นนะคะมันจะเหมือนแตงโมตรงนี้ดูนี่สีเขียวคือเปลือกอันนี้ก็เป็นชั้นก่อนเปลือกแล้วก็เนื้อนะคะแล้วก็เห็นเม็ดใสๆข้างในเลย
นี่ดู
ได้ทุกคนมีความมีเม็ดข้างในด้วยนะคะ
ดู
มันจืดมากเลยอ่ะ
ใช้สูตรอันไหนเนี่ย อยากลดน้ำตาลอย่างใช่ไหมบอกไงทำอย่างเงี้ยมันเฟลทุกอันนี้แกลดน้ำตาลเลย
ทุกคนต้องไม่เพิ่มน้ำตาลนะคะ
ครัวอิหนึ่งมันห่วยเพราะแกไปลดน้ำตาลทุกครั้งแกโกงอ้วนแกกินนิดเดียวไม่ต้องกินเยอะอย่างเงี้ยทำมาเสียของแต่เนี่ย พูดดิ พูด อมไว้ทำไมจะไปถุยใช่ไหม นี่ทุกคนผมจะลองกินเปลือกให้ดู
รอด้วยกินด้วย เมื่อกี้มันไม่อร่อย ตรงช็อกโกแลตอร่อยแต่ตรงอื่นจืดมันเป็นไร
ให้กินมากเลยเนี่ยถามจริงโคตรห่วยเลย
มันไม่หวานใช่ปะ
โอ้โหเอาเปลือกออกขอลองกินไอ้ตรงแกนเนื้อกับเปลือกก่อนนะ อะไรวะเหมือนนมบูดเลย
ไปไหนกันน่ะ
ข้อเสียเดียวของวันนี้เลยคือน้ำตาลน้อยนะคะ ก็ถ้าใครไปทำนะคะ บอกเลยว่าใส่น้ำตาลไปเถอะไม่ต้องไปกลัวอ้วนนะคะ เพราะว่าถ้ากลัวอ้วนแบบเขามันจะไม่อร่อยทุกคนมันคือเยลลี่ที่ไม่หวานและจืดมากเซ็งเลย แต่ถ้าไปใส่กับไซรัปหรืออะไรนี้น่าจะฟินนะทุกคนเพราะว่ามันจืด <laughs> มาลองหั่นแตงโมเล่นดีกว่าค่ะไหนๆเราก็ทำมาตั้งนานแล้วอยากลองหั่นให้มันเหมือนแตงโม อย่างนี้ ถือว่ารูปร่างเหมือนแตงโมปะ แต่รสชาติ
อย่าหาทำ
<laughs>
โคตรห่วยถ้าให้คะแนนแค่รสชาตินะเอาไป0มันกินไม่ได้แต่เนี่ยยังดีนะที่มีรูปร่างเหมือนแตงโมแกเลยได้คะแนนทั้งหมด1 เต็ม 10
มันน้อยจังอะคราวเนี้ยโอเคค่ะ ก็เป็นยังไงบ้างคะกับการทำเยลลี่แตงโมนะคะปาไปทั้งหมดเกือบ4 ชั่วโมง เอาจริงรูปร่างหน้าตามันดีมากเลยทุกคนไปทำกันได้นะคะ แต่ว่าอย่าลืมใส่น้ำตาลเข้าไปค่ะ เพราะตอนแรกนะคะ เราคิดว่าไอตัว flavor มันมีรสชาติอยู่แล้วไงเราก็เลยไม่ได้ใส่นะคะ แต่จริงๆแล้วต้องใส่ทุกอันเลยนะคะ ทุกคน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อยากให้เขามาทำเยลลี่อะไรอีกแล้วก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเขาจะมาลองทำใหม่นะคะ ไม่ว่านานแค่ไหนเขาจะทำไม่ได้ แต่ก็ภูมิใจ
ไม่ต้องเรียกฉันมานะคลิปนั้น
ฉันไม่ได้แกมาหรอกแต่ฉันจะให้แกกิน โอเคค่ะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อาจุมาด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย